สวัสดีครับเพื่อนๆ ในนี้ท่านกำลังอยู่ในช่อง ผ่านบุลา Channel นะครับ วันนี้มีอะไรพิเศษพิเศษสำหรับ คนเข้าชมนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้หน่อยนะครับ จะพาไปดูน้ำชีครับ แม่น้ำชีครับ อยู่วันแถวๆนี้นะ จะให้ดูที่ราวสะพานก่อนครับนี่ราวสะพาน ราวสะพานแม่น้ำชีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเลยที่ ลำน้ำชีว่า น้ำมากน้ำมากน้ำน้อยขนาดไหนครับ นี่เป็นราวสะพานนะฮะ เป็นสะพานข้าม แม่น้ำชี ระหว่างหมู่บ้าน เชื่อมหมู่บ้านฮะคนละฝั่งกัน เนี่ย ต้องการดู ลำน้ำชีนะ ต้นกำเนิดมาจากจังหวัดชัยภูมินะ ต้นน้ำ จากจังหวัดชัยภูมิ ไหลผ่านแถวขอนแก่นแล้ว มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ลงแม่น้ำมูลอุบล นี่ครับ ถึงแล้วฮะ น้ำชีครับ กำลังไหลแรงเลย กำลังไหลแรงเลย น้ำชี นี่คือใต้ท้องสะพานนะครับ ก็จะมีเรือแจว มีเรือแจวนะ ของชาวบ้านไปทำขึ้นไปทำสวนกัน ทีนี้เราจะดูเฉพาะ แม่น้ำชีฮะ เนี่ย ไหลไปทางนู้นนะ น้ำชีรู้สึกน้ำ ใสขุ่นแสดงว่าฝนตกหนักนะ น้ำขุ่นนะ น้ำขุ่นขุ่น แสดงว่าฝนตกหนัก เนี่ย เจ้าของเรือมาอยู่นะไม่ได้ล่อง ไม่ได้ล่องเรือนะ จะล่องเรือหารักสักหน่อย <laughs> ครับ อันนี้แค่แค่เรือข้ามฟากนะครับเรือล้างข้ามฟากของชาวบ้าน ที่ทำด้วยทำสวนอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งตรงนู้นก็คือบ้านท่าสองคอนนะครับ บ้านท่าสองคอนนะ ขึ้นตำบลท่าสองคอน นี่ผมมา <coughs> น้ำชีมันต้นกำเนิดมาจากจังหวัดชัยภูมินะ จากเทือกเขาแถวชัยภูมิภูเขียวชัยภูมิ แล้วลงมาทางนี้ทางนี้ ทีนี้ก็อยากจะให้ พาขึ้นไปดูบนสะพานนะ นี่ใต้ท้องสะพานนะครับใต้ท้องสะพานเนี่ยตรงนี้ คืออยู่ข้างใต้ข้างใต้ท้องสะพาน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนสะพานเนี่ยข้างบน ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนี่ให้มาดู อย่างใกล้ชิดเลยนะ